ฮัลโหลสวัสดีค่ะ จูหลินค่ะ ช่อง Arunee Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้จูหลินจะพาไปติดตามความอร่อยกับซอสเย็นตาโฟของอรุณีลูกชิ้นปลาแล้วนะคะ ร้านคุณวันนะคะ สาขาวิเศษนะคะ จังหวัดอ่างทองค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ พิวพิวพิว นี่ค่ะ ร้านคุณวันค่ะ เดี๋ยวตามเข้ามาเลยค่ะ คุณวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมเป็นเจ้าของแฟรนไชส์อรุณี สาขาวิเศษชัยชาญครับ
แล้วขายมานานหรือยังคะเนี่ย
หกปีครับ
ก่อนหน้านี้คุณวันทำอะไรอยู่คะ
ทำงานบริษัทครับผมแล้วตอนนี้ก็คือว่า
ไงถึงได้
ออกมาดูแลครอบครัวส่งลูกไปโรงเรียนก็เลยว่ามาหาอาชีพมาหาอาชีพเสริมจะทำอะไรดีพอดีไปเปิดเจอใน Facebook ว่า เออมีนี่นะก๋วยเตี๋ยวอรุณีลูกชิ้นปลาแล้วพอดีตลาดวิเศษชัยชาญเนี่ยมันไม่มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
ค่ะ
มีตัวแทน
อ๋อ
มาทำให้ชิมที่บ้านแล้วพอถูกใจก็เลยว่าตกลงซื้อแฟรนไชส์
แล้วที่ขายมาลูกค้าตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับปกติเป็นแถววิเศษชัยชาญมันจะมีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู เตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อพวกนี้ครับ
ค่ะ
ทีนี้เขาแบบยุคใหม่เป็นรักสุขภาพ
ค่ะค่ะ
ก็เลย เปลี่ยนมาเป็น กินลูกชิ้นปลาแทน
อร่อยค่ะ มาทุกวันชอบทุกอย่างนะคะ ลูกชิ้นก็อร่อย
อืม แล้วเมนูไหนที่เลือกกินคะ
เป็นเส้นเล็กน้ำใสค่ะ อร่อยมาก
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่ไหนเอ่ย
เขาในในตลาดครับตลาดวิเศษแล้วก็ทั่วไปก็มีที่ว่า
อ๋อในตลาด
เขาเคยอยู่กรุงเทพหรือ
อ๋อ
จังหวัดข้างเคียงเนี่ยเขากลับมากลับมาบ้านเยี่ยมญาติเยี่ยมอะไรเขาไม่เห็นว่าเอ้า
ค่ะ
ที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลารุ่นนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ
เลยแวะซื้อกลับไปกินไปทานบ้านกันไปให้ครอบครัว
อื ม แล้วร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะคะ
เปิดแปดโมงเริ่มทำแปดโมงครับ
ปิดก็จะประมาณบ่าย
บ่ายสาม
อ๋อ ปิดบ่ายสามนะคะ
อยู่ชายทางเส้นวิเศษชัยชาญไปผักไห่อยุธยาครับ
อ๋อ
อยู่ตรงข้ามทางเข้าโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ ส่วนข้างหลังก็เป็น ตลาดศาลเจ้าโรงทองข้างๆก็มีเซเว่น ศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าสาม ห้าหกสี่ห้าครับ
แล้วคุณจะติดใจ
ซุปเด็ดซอสโดนลูกชิ้นปัง
ซุป ซอสโดนลูกชิ้นปัง
แล้วคุณจะติดใจ